รีวิว Superman Legacy ฉบับเต็มไม่มีอวย เปิดทุกประเด็นที่คนอยากรู้หลังดูรอบ Fan Screening นี่คือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของ James Gunn ที่มารับหน้าที่ทั้งเขียนบทและกำกับ เพื่อปูทางให้จับจักรวาล DC หรือ DCU โฉมใหม่ทั้งหมด บรรยากาศก่อนฉายเต็มไปด้วยความคาดหวังและความกังวล ว่าทิศทางใหม่ของบุรุษเหล็กจะออกมาในรูปแบบไหน และนี่คือรีวิวจัดเต็มแบบไม่มีกั๊กครับ การกลับมาสู่รากเหง้าที่เปี่ยมด้วยความหวัง สิ่งที่ต้องปรบมือให้ดัง ๆ คือการที่หนังพาเรากลับไปสู่แก่นแท้ของ Superman ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความเมตตาและการมองโลกในแง่ดี David Corenswet ในบท Clark Kent Superman คือการ casting ที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถถ่ายทอดทั้งความแข็งแกร่ง และในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนได้อย่างน่าเชื่อถือ เคมีระหว่างเขากับ Rachel Brosnahan ผู้รับบท Lois Lane นั้นเปล่งประกายและมีเสน่ห์อย่างมาก หลายเสียงจากรอบแรกๆชื่นชมว่านี่คือภาพยนตร์ Superman ที่ดีที่สุดในรอบหลายปี เป็นหนังที่สนุกและเปี่ยมด้วยความสุขอย่างแท้จริง James Gunn ได้สร้างภาพยนตร์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนการ์ตูน comic ที่กระโดดออกมามีชีวิต ทั้งความตลกที่ใส่มาอย่างถูกจังหวะและฉากแอคชั่นที่น่าตื่นตาโดยเฉพาะฉากบินที่หลายคนบอกว่าต้องดูในระบบ IMAX เท่านั้น เมื่อความทะเยอทะยานอาจจะเป็นดาบสองคม อย่างไรก็ตามเหรียญมีสองด้านเสมอ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเช่นกันว่า ภาพยนตร์ทะเยอทะยานเกินไปหน่อยนึง ด้วยการเปิดตัวฮีโร่และวายร้ายจำนวนมากทำให้เนื้อเรื่องดูแน่น และยัดเยียดเกินไปในบางจุด จนถูกเปรียบไปว่าเหมือนการ์ตูนเช้าวันเสาร์ที่ดูจะวุ่นวายไปสักนิดหนึ่ง บางความเห็นรู้สึกว่าภาพยนตร์เน้นไปที่ Superman มากจนลดทอนบทบาทสำคัญของ Clark Kent และ Lois Lane ไปอย่างน่าเสียดาย นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตเกี่ยวกับงาน CGI ที่บางฉากดูเยอะๆไปหน่อยสไตล์มาเวลซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แฟนๆทุกคนจะชื่นชอบ สรุป Superman คือการเริ่มต้นใหม่ของ DCU ที่ทรงพลังและคุ้มค่าแก่การเปิดใจ แม้จะมีจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องแน่นไปบ้าง แต่หัวใจหลักของหนังที่เต็มไปด้วยความหวังและมนุษยธรรมนั้นแข็งแกร่งและชัดเจน James Gunn ได้มอบภาพยนตร์ Superman ที่ทั้งสดใหม่ แต่ก็ยังเคารพต่อต้นฉบับได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือการเปิดจักรวาลที่น่าตื่นเต้น และทำให้เราจะติดตามเรื่องราวต่อไปอย่างแน่นอน แฟน DC ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ